ถึงจะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่โคเนื้อโคนมในบ้านเราก็ยังเจอปัญหาระบบสืบพันธุ์ผสมติดยากอยู่ มันเป็นเพราะอะไรและสามารถแก้ไขได้ยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะเป็นช่วงที่โคมีประสิทธิภาพของระบบสืบพันธุ์ต่ำที่สุดค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาที่อากาศร้อนมากๆเนี่ย โคนะคะเขาก็จะพยายามนะคะระบายความร้อนออกจากร่างกาย ซึ่งก็จะทำให้โคตัวนั้นเนี่ยเกิดความเครียดค่ะ และความเครียดดังกล่าวนะคะ ก็จะไปมีผลต่อระบบสืบพันธุ์ และทำให้เกิดสภาวะของการผสมติดยากหรือผสมไม่ติดค่ะ แตกต่างจากในช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่มีอุณหภูมิที่ลดลง โคเขาก็จะผสมติดง่ายขึ้นนะคะ ผสมติดดีขึ้น แต่อย่างในบ้านเรานะคะ ถึงแม้จะหน้าหนาวแล้วก็ยังเจอกับปัญหาระบบสืบพันธุ์ไม่ต่างจากหน้าร้อนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราอยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจกันก่อนว่า ปัจจัยที่ส่งผลต่อปัญหาของระบบสืบพันธุ์เนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างไม่ใช่แค่ฤดูกาล ยกตัวอย่างเช่น สายพันธุ์นะคะ อาหาร ฮอร์โมน สรีรวิทยา ความสมบูรณ์ของร่างกาย ปัญหาโรคต่างๆ แล้วก็การจัดการภายในฟาร์มค่ะ โดยมันมีงานวิจัยนะคะที่เขาตีพิมพ์ออกมาในปี 2021 นะคะ ที่เขาทดลองในโคนมลูกผสมสายพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียนนะคะ ที่เลี้ยงในสภาพอากาศที่ร้อนชื้น ในเขตอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ โดยจากงานวิจัยนี้นะคะ เขาก็พบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลก็คือคะแนนความสมบูรณ์ของร่างกายค่ะ หรือ Body Condition Score หรือมีตัวย่อว่า BCS ค่ะ เนื่องจาก BCS นะคะจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงความพร้อมในการผสมพันธุ์ กล่าวคือ หากโคมี BCS ที่เหมาะสมนะคะ ไม่ผอมหรือไม่อ้วนจนเกินไป ก็จะทำให้มีการผสมติดที่ดีมากขึ้นค่ะ ซึ่งค่า BCS นะคะก็จะเป็นค่าที่บ่งบอกถึงสภาวะโภชนาการที่สัตว์ได้รับนะคะ บ่งบอกถึงพลังงานที่โคได้รับและเก็บสะสมในร่างกายค่ะ ซึ่งจะมีความสัมพันธ์นะคะ ต่อการให้ผลผลิตและความสมบูรณ์พันธุ์ค่ะ หรือกล่าวให้เข้าใจง่ายๆก็คือ หากแม่โคนะคะมีภาวะขาดพลังงาน หรือมีค่า BCS ต่ำก็จะส่งผลให้ผลผลิตต่ำลง และเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการผสมติดค่ะ โดยการพิจารณาค่าคะแนนความสมบูรณ์ของร่างกายหรือค่า BCS นะคะ เราก็ได้ทำคลิปอธิบายกันไปแล้ว ใครอยากชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ และหากใครสนใจที่จะอ่านงานวิจัยนี้เพิ่มเติมนะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะ ประเด็นต่อไปค่ะ แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขปัญหาการผสมติดยากของโคในฟาร์มของเราได้อย่างไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ก็อยากให้กลับไปดูนะคะในฟาร์มของเรา ว่าโคในฟาร์มของเราเนี่ยมีค่าคะแนนความสมบูรณ์ของร่างกาย หรือค่า body condition score เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง หากแม่โคในฟาร์มของเรานะคะมีค่า BCS หรือค่า Body Condition Score ไม่ถึงมาตรฐาน ก็แนะนำให้เพิ่มระดับของสารอาหารให้กับแม่โคค่ะ โดยการปรับเพิ่มอาหารหรือจะให้อาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูงขึ้นก็ได้ หรือจะเลือกเป็นการเสริมวิตามินและแร่ธาตุเพิ่มเติม เพื่อให้แม่โคเนี่ยได้รับสารอาหารมากขึ้น มีการสะสมพลังงานในร่างกายมากขึ้น ก็จะส่งผลทำให้แม่โคเนี่ยมีค่า BCS ที่ดีขึ้นค่ะ แต่หากแม่โคในฟาร์มของเรานะคะ มีค่า BCS ที่ดีอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องพิจารณาดูสาเหตุอื่นๆค่ะ เพราะอย่างที่เรากล่าวไปในเบื้องต้นนะคะ ว่าปัญหาของการผสมไม่ติดเนี่ยมันมีมาจากหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่สมดุลของฮอร์โมนนะคะ ปัญหาโรคการจัดการภายในฟาร์ม ซึ่งการที่เราเข้าใจนะคะ และก็แก้ปัญหาให้ถูกจุด ก็จะช่วยทำให้แม่โคในฟาร์มของเรานะคะ มีอัตราการผสมติดที่ดีขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ทางบริษัท AIP นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ Selenium E10 Plus ค่ะ ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะ ในการบำรุงระบบสืบพันธุ์นะคะ ของทั้งโคเนื้อแล้วก็โคนม ทั้งในช่วงก่อนคลอดและก็หลังคลอดค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่โคเนื้อโคนมในฟาร์มนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการผสมติดนะคะ แล้วก็อยากจะลองใช้หรืออยากจะทดลองใช้สินค้าของเรานะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรืออาจจะติดต่อเข้ามาทางช่องทางอื่นๆของเราก็ได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ